พ่อน้องเอนากับลูกพากันนั่งเล่นอยู่ ข้างรถจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็น ทอดกับบ่ทอดนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่สิ
Pappa, jag läser det här.
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ สาวแหล่บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดหรือว่าเก็บหมากไม้นะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้จะพา พี่ๆ ป้าๆ น้าอาทุกท่าน มาเฮ็ด ส้มแหนมเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในต่างแดนในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ เห็ดจะออกเยอะนะคะ และทีเนี้ยถ้าเกิดว่า เฮาแกงแล้ว เบื่อ แกงดูหลายก็เบื่อเนาะพี่น้อง หรือว่าจะลวกจิ้มแจ่ว หรือว่าจะซุป หรือว่าผัดเนย หรือว่าผัดน้ำมันหอย เฮ็ดมาครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็เฮ็ดแต่กินวนไปวนมาสิ มันก็สิเบื่อได้ มื้อนี้สาวแหล่ก็เลยมีเมนูใหม่มาเฮ็ดสู่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็กินนะจ๊ะพี่น้อง นั่นก็คือ ส้มแหนมเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็ เนื้อวัวใบตองอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง ใบตองจะไม่มี เฮาก็บ่ต้องคิดยาก เพราะว่าเฮามีตัวซอยอยู่ แล้วก็เนื้อวัวแพง เราก็ไม่ต้องซื้อเนาะ เฮาก็ใส่เห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ประหยัดและก็อร่อย แซ่บบ่แพ้เนื้อวัวเด้อพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง ง่ายๆ ก็สิมีกระเทียมเนาะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียว กระเทียมนี่สาวแหล่สิใส่กระเทียมใหญ่เนาะ หนึ่งหัวเนาะพี่น้อง ตำ เฮาสิตำละเอียดหรือว่าบ่ละเอียดนี่ ขึ้นอยู่กับความชอบเฮาเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่คันเฮามัก ส้มไว เฮาอยาก ให้เขาเป็นเร็ว เฮาก็ใส่ข้าวเหนียวหลายเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่า เฮาบ่มักส้มปานใด แล้วก็เก็บไว้กินโดนๆ เฮาก็บ่ต้องใส่หลาย แต่ว่าที่สาวแหล่เฮ็ดนี่คือว่า 3 วันได้กิน 3 มื้อนี่ส้มพอดี แต่ 4 มื้อเนี่ย ก็ส้มแซ่บ แล้วก็ เห็ดผึ้งหวานของเรา ก่อนที่เฮาจะเอามาเฮ็ดส้มน่ะเฮาก็สีกเป็นชิ้นก่อนนะจ้ะพี่น้อง สีกเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็เอาไปนึ่งเนาะเฮาบ่หรือว่าผู้ใดอยากจะลวกก็ลวกได้นะแต่ถ้าเกิดว่าลวกเราต้องลวกประมาณ5 นาที แต่ถ้านึ่ง 10 นาทีนะจ๊ะพี่น้อง พอนึ่งเสร็จแล้วก็ เอามาผึ่งไว้ให้เขาแห้งหลังจากนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ เราก็เริ่มใส่วัตถุดิบลงไปเลยจ้ะ กระเทียม ข้าวเหนียวนี่พี่น้องอย่าลืมเอาไปซาวน้ำก่อนนะจ้ะพี่น้อง ซาวน้ำให้เขาแตกก่อนเขาค่อยมาคั้น แล้วก็สาวแหล่ก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยจะใส่ผงชูรสหน่อยนึงนะจ๊ะหรือว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะเพราะว่าเห็ดเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วเนาะแต่สาวแหล่ก็สิ ใส่สักนิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาคั้นเลยจ้ะพี่น้องคั้น ท่านใดเคยเฮ็ดส้มงัวหรือว่าส้ม หมูเสีย ก็สิง่ายเนาะเฮ็ดคือกันเลยจ้ะ เพียงแต่ว่า เนื้อหมูกับเนื้องัวบ่ได้นึ่งบ่ได้ลวกคือจั่งเห็ด เราคั้นไปเรื่อยๆให้ เครื่องเขาเข้ากันเด้อจ้ะ คั้นให้เขาออกเหนียวจักนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง พอเราคั้นจนเครื่องเข้ากันเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็สิมาเริ่มการห่อเลย แล้วก็ที่สาวแหล่ว่าเราอยู่เมืองนอกบ่มีใบตองเราก็บ่ต้องง้อนั่นก็คือสาวแหล่สิใส่ฟอยล์เนาะจ้ะพี่น้องใส่ฟอยล์แล้วก็ ถุงยาง ตัดเป็นชิ้นจังซี่นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยจ้ะแล้วก็บ่ต้องง้อหนังยางนำนะจ้ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนถึงไม่มีหนังยางไม่มีใบตองเราก็สามารถห่อได้พี่น้อง เฮาฟอยล์วางแล้วเราก็เอา ถุงยาง ห่องแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะตัก เห็ดใส่ วัตถุดิบที่เราขาดไม่ได้พริก เวลาเฮาบีบเข้านี่เฮาต้องเฮ็ดแน่นๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะบ่ใส่หนังยางมัดอีกรอบเนาะ พันไปเลยจ้ะ จึ๊บ เขาก็สิแน่น หลังจากนั้นเราก็มาพับส่วนนี้เข้า เพราะว่าสูตรนี้สาวแหล่เฮ็ดกินดูอยู่จ้ะ เฮาก็สิได้แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอามาใส่กล่องที่เฮาเตรียมไว้ สูตรง่ายๆ ท่านใดอยู่ต่างแดนหรืออยู่บ้าน ไม่มีเห็ดผึ้งหวาน ก็ใช้เห็ดอย่างอื่นทำได้จ้ะ อร่อยแซ่บ แล้วเวลาเฮากินเนาะพี่น้อง เนี่ย หม่องขาเห็ดหม่องจั่งซี้ ก็สิยำกรุบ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 เนาะ เดี๋ยว 3 มื้อเฮามาเบิ่งกันนะจ๊ะ เดี๋ยว 3 วันเรามาลองเปิดชิมกันเนาะ ตอนนี้ส้มเห็ดผึ้งหวานสาวแหล่ก็ครบ 3 มื้อแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ครบ 3 วันแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหน้าตานะจ๊ะว่าสิเป็นจั่งใด สาวแหล่สิเอาใส่ในกระปุกจั่งซี้ เขาค่อยฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศอยู่นอร์เวย์ถึงจะเป็นหน้าซัมเมอร์แต่ก็บ่ฮ้อนเนาะ หอม บ่มีหนังยางเฮาก็บ่ต้องง้อ บ่มีใบตองก็บ่ต้องง้อ เนื้อแพงเราก็ไม่ต้องง้อ ถ้าเรามีเห็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ที่เก็บเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเฮามาเปิดเบิ่งสีสันจ้ะ แต่สาวแหล่จะทอดเด้อจ้ะพี่น้อง จะทอดเนาะ เพราะว่าลูกกินนำ หอมเป็นตาหน่ายพี่น้อง หอม เพราะว่าเขา 3 มื้อแล้วเนาะ 3 มื้อ 4 มื้อนี่ 3 มื้อนี่พอดีกิน แต่ว่าคันผู้ใดมักส้มหลายก็ 4 มื้อ 5 มื้อ เห็นบ่จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มันมืดเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อบ่ดำเด้อจ้ะ โอ้ บ่แม่นเนื้อเนาะ เห็ดบ่ดำเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดไม่ดำเนาะ แต่แซ่บ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวสาวแหล่สิทอดเนาะจ้ะพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง
แม่ละป้าสตัน
ได้ลูก แม่ถือให้มา ทอดเสร็จแล้ว นี่จะเป็นทอดกับบ่ทอดเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่สิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่านี่ โอ้ หอม หอมแฮงพี่น้อง กินกับพริกสดเนาะ เนื้อเขาจะบ่ดำเด้อจ้ะ เนื้อเขาจะไม่ดำเนาะ ทอดแล้วสีสันเหลืองเป็นตาแซ่บ กรอบนอกนุ่มใน <laughs> ชิมกันเลยจ้า
แม่ว่าไอศกรีม
นั่นเดี๋ยวไอศกรีมมีหลายนั่น โอ้ ใส่มือเลยเนาะพี่น้อง มือกะดำบลูเบอร์รี่ดอกพี่น้อง ล้างแล้วล่ะ พุ้นน่ะเนื้อเห็ด ควันหุยๆ เลย พอทอดแล้วเขาจะกรอบเนาะพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน หิวข้าว แซ่บ
Pappa, jag vill sätta här. Pappa, sätta här, sätta här.
สาวแหล่ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็คันผู้ใดอยู่ต่างแดน สามารถเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้จ้ะ สูตรง่ายๆ เนาะ สูตรง่ายแล้วก็แซ่บนำ แล้วก็แทนเนื้อได้นำ ก็ถามว่า เอ้า เฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อ บ่มีเงินซื้อเนื้อบ่ มีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าคันมีของตามธรรมชาติ เฮาก็อยากเอาของ เอาอาหารที่เฮาหาได้ตามธรรมชาติมาทำกินก่อนเนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิฟ้าวกินข้าวแล้วเว้ย ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ต่อจ้าพี่น้อง